สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ มาพบกับท่านผู้ชมนะครับ โดยวันนี้ ผมได้นำรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถบิ้วใหม่ แล้วก็เป็นรถที่ขายดีที่สุดในช่องแล้วแหละนั่นนะครับ นั่นก็คือ Serpico คันเขียวคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมรายละเอียดกันว่า มันจะสวยบาดใจแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงรถในตระกูล เค อาร์ ด้วยวันนี้ เค อาร์ ขอเหมาทั้งหมดด้วยกัน สาม คันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์ แล้วก็ ยูทูป ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ผมก็จะ พยายามนำมอเตอร์ไซค์สวยๆนะครับ วันๆในยุค เก้าสิบ นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ ใครมีความใฝ่ฝันหรือว่าอยากจะได้รถรุ่นไหนนะครับ ก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้ดูกันเพื่อความบันเทิงเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามหามอเตอร์ไซค์สวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยสำหรับ Serpico คันนี้นะครับว่า มันจะสวยขนาดไหนนะครับ สำหรับ Serpico คันนี้นะครับ เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคัน นะครับ เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคัน ราคาเซอร์คันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เปิดราคากันก่อนเลย จะได้ไม่เสียเวลาเผื่อคนที่กำลังหาแล้ว อยากจะได้ จะได้รู้ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ เซอร์คันนี้ บิ้วใหม่นะครับ ทุกอย่างถูกบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงเป็นเครื่องชุดสี นะครับ ทุกอย่างถูกบิ้วใหม่หมดเลย ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ย Serpico เองก็ราคา ถ้าคนเล่นเนี่ยจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าแบบซื้อๆขายกันแบบสภาพทั่วๆไปยังไม่ได้เก็บงานนี่ก็ สี่ห้าหมื่นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ รถคันนี้เนี่ยเดิมทีไม่ได้มาสภาพนี้หรอกนะครับคำว่าบิ้วใหม่ก็คือทำใหม่ทุกชิ้นส่วนนะครับ ข้อดีของรถ Serpico คันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สามเจ็ด นะครับ เป็นกล่องใหญ่ นะครับ แล้วก็เสื้อ หนึ่งเจ็ดสองสี่ เสื้อยังไม่ตีปอกด้วยนะครับ ที่สำคัญ มันสุดยอดตรงนี้แหละนะครับ ท่อเลส วี ที ดี สวิงอาร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ ของดำคลองเตย นะครับ แล้วก็เกียร์โยง ของดำคลองเตยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ ว่าแต่ละอัน ใช้อะไรตกแต่งอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวปั๊มก็เป็นปั๊มของนิชินนะครับ ก็โดยรายละเอียดแล้วถือว่า สวยหมดจดนะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี Maxing นะครับ หลัง สิบแปด หน้า สิบเจ็ด ล้อเนี่ยใช้ของคอมดาวนะครับ คอมดาวนะครับ สวยงามเลยทีเดียว นะ ท่านใดที่สนใจนะครับ รถคันนี้ก็ เอ่อ ถูกบิ้วขึ้นมาใหม่แล้วก็ในส่วนของตัวลูกปืนเนี่ยเปลี่ยนทุกตับเลยนะครับในตัวตัวของตัวท่อนล่าง หม้อน้ำมีเนียมเสื้อหนึ่งเจ็ดสองสี่ คาบูเหลี่ยมนะครับเมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับ ฝาน้ำมันเป็นฝานูนนะครับอันนี้ฝาเบิกใหม่นะครับก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย ในส่วนของตัวแผงคอก็สวย ตัวไม้วัดรอบทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ สวิตช์ แต่งอยู่ฝั่งด้านซ้ายทั้งหมดเลยประกับเป็นประกับโดมิโนนะครับ นี่ หล่อๆเลยครับ ก็ดูไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ Serpico นะครับก็เป็นรถบิ้วใหม่นะครับ เอ่อต่อให้ซื้อรถ ที่เป็นสภาพรถเดิมๆแล้วเอามาบิ้วราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับราคาก็อยู่สักประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ เสียงเงียบกิ๊บเลย เครื่องเงียบกิ๊บเลย เสื้อไม่ปอกด้วยนะครับ วัดรอบใช้ได้นะครับ balancer ไม่มีเลยครับเงียบ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกทุกอย่างใช้งานได้ครบหมด แต่นะครับ ไฟหน้านะครับ ขอดับเครื่องก่อนในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็เป็นเกียร์โยงแบบสวยๆเลย นะครับฝาเครื่องสวยนะครับ สวิงอาร์มนะครับ ดี เค ที นะครับน้ำหนักเบาเลยแหละ นะครับแล้วก็สเตอร์โซ่สเตอร์ใหม่นะครับ สีเขียวเข้ากับตัวรถมากนะครับ รถโดยรวม ถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าสวยเลยแหละสวยงามเลยครับท่านใดที่สนใจ นะครับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี้นะครับพิเศษเลยนะครับสำหรับวันนี้รวมโอนให้ด้วยนะครับ รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทรวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับเซอร์คันนี้ก็ ซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเลยเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Serpico สวยๆ ขวัญใจของใครหลายๆคน ก็ไม่รู้ทำไมคนถึงชอบ Serpico นะครับเพราะว่า คือ ขายดีที่สุดแล้วนะครับเอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอล่าสุดที่ขายไปแสนหนึ่งอาจคิดดูแล้วกันครับแสนหนึ่งใช้เวลา ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับก็ <laughs> ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็แสดงว่า มันมีเสน่ห์ของตัวมันนะครับสำหรับ Serpico นะครับรถสวยๆเลยอ่ะท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาแล้วกันนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ รถบิ้วใหม่นะครับสำหรับเซอร์คันนี้ เสื้อยังไม่ปอกเอกสารครบแล้วก็ รวมโอนให้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะครับแล้วก็ เค อาร์ อ่าวันนี้ได้มีโอกาสได้มารีวิวในช่วงกลางวันแล้วนะครับ เค อาร์ คันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ด้วยที่ให้ข้อมูลมาเพราะว่า ผมเองก็จำสับสนคือถ้ามันเป็นเครื่องใบพัดรถตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีสามหก นะครับถ้าเป็นเครื่องใบพัดเนี่ยมันจะเป็นตัว ลายหินแตกเนาะเป็น เอส พี นะครับซึ่งคลิปที่แล้วผมบอกว่าเป็น เอส เอส อี อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยอาจจะไม่ได้ แม่นเรื่องรุ่นรถเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่า ตัวที่มันเป็นเครื่องใบพัดเนี่ยเอาง่ายๆว่ามันเป็นตัว เค อาร์ ตัวท้ายแบนตัวแรกๆเลยสองตัวแรกที่มันเป็น เอส อี กับ เอส พี นะครับก็ เป็นเครื่องใบพัดนะครับซึ่งรถคันนี้ที่ผมได้รีวิวไปก็ นั่นแหละนะครับเป็นเครื่องใบพัดแล้วก็ ชุดสีสวยครับชุดสีนี่ถือว่าสวยเลยแหละนะครับแล้วก็แม็กก็ยังดูแบบดูสวยอยู่ นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่าเก็บงานไม่ยากนะพวกน็อตโดยเฉพาะพวกน็อต เพราะว่าน็อตมันมันรถคันนี้มันจอดครับแล้วมันก็ขึ้นสนิม นะครับตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อืม เป็นท้ายแบนนะครับเป็นท้ายแบน ใบพัดนะครับ เป็นรุ่นใบพัด เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันอีกรอบนึงแบตเตอรี่ผมยังไม่เปลี่ยน <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวขอสตาร์ทเลย โอ้แล้วผมยังไม่ได้วันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ได้โช้คด้วยครับ ใช้ได้เลย สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน ทักมาได้เลย มีการสะบัดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถสตาร์ทง่ายเลยครับ ก็คันนี้ขอเป็นการขายตามสภาพนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับทำเป็นลาย เอส เอส อี มานะครับเป็นเครื่องใบพัดนะครับ เครื่องใบพัดมันก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะคนที่เขาเรียกมันก็เป็นรูปใบพัดแล้วก็ ตัว ระบบวาล์วมันก็จะมีแกนตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นเสื้อนะครับ แล้วก็คาบูเป็นคาบูเดิมนะครับคาบูเดิมติดรถมารถมีกรอง ทุกอย่างมีครบหมดรถสตาร์ทง่ายนะครับเครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ ยันสตาร์ทนี้ไม่มีวืดเลยนะครับ อีกรอบหนึ่ง สตาร์ทง่ายมาก นะครับท่านใดที่สนใจนะครับตัว เอ่อ เค อาร์ จะเรียกว่า เอส เอส อี ก็ไม่ได้ <laughs> เอาเรียกว่าเป็น เค อาร์ รุ่นใบพัดแล้วกันนะครับรถปีสามสิบหกนะครับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเอาไป เป็นทำลายที่มันให้มันตรงกับรุ่นของมันก็ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าชุดสีของคันนี้แล้วเนี่ยดูแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับก็มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีแบบมีนิดหน่อยผมว่าน่าจะเป็น รอยเชือกของรถขนส่ง นะครับ ท่อยังสวยอยู่นะครับ เอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับ อ่านี่เครื่องใบพัดนะครับดูฝั่งนี้ก็ได้ อืม เครื่องยังแห้งๆอยู่เลยครับ ทุกอย่างยังดูแบบยังอยู่ครบหมด อยากจะเก็บงานจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตขายสภาพนี้ก่อน ถ้าผมเก็บงานคันนี้ก็คงเป็นการ ไล่น็อตใหม่เลยครับน็อตที่มันขึ้นสนิมนะ ก็ไล่น็อตใหม่เอาไปชุบใหม่แล้วก็เปลี่ยน ทำสีท่อใหม่ เปลี่ยนอะไหล่บางตัวที่มันดูแล้วไม่ค่อยโอเคแต่ว่าที่ผมจะทำเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวเบรกนะครับตัวนี้จะทำแก้ไขเรื่องเบรกให้นะครับเบรกมันเบรกอยู่นะครับ เบรกอยู่เบรกยังหนึบอยู่เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางจังหวะที่ เบรกมันมันลึกไปหน่อยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เค อาร์ ใบพัดคันนี้นะครับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับนี่ให้ได้ดูในช่วงกลางวันนี่แหละ ก็เป็นรถที่ผมเก็บงานมาหมดไปเยอะมากๆสำหรับรถคันนี้ถามว่าทำไมถึงเก็บเพราะว่า มัน มันไม่สวยครับคือรถที่มันมาสภาพมันไม่สวยเลยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มาเก็บงานใหม่แล้วก็ หมดไปเยอะเลยกับการเก็บงานสำหรับรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทำสีล้อใหม่เปลี่ยนยางใหม่ยางเนี่ยเป็นยางมิชลินหน้าหลังนะครับหน้าสองเจ็ดห้าหลังสามสิบนะครับท่อ พี ดี เค สวยมาก งานท่อสวยมากบอกเลยครับว่าท่อสวยจริงๆ นะครับนี่ดูใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็ทำการผ่าเครื่องใหม่ นะครับเปลี่ยนลูกก้านแหวนนะครับคาบูเป็นคาบูเดิม ก็ทำหมดไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนพวกเฟืองปั๊มน้ำนะครับซีลปั๊มน้ำ อะอะไรอีกล่ะ แค่นี้ก็ <laughs> ก็เกือบหมื่นแล้วครับ จริงๆครับเกือบหมื่นเลยแหละ นะก็ใครที่สนใจนะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้ เค อาร์ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีสี่สิบเอ็ดนะครับเป็นจดทะเบียนปีสี่สิบเอ็ดไม่ใช่ เป็นรุ่น เอส อี นะครับแต่ว่าทำเป็นลาย เอส อี มานะครับแล้วก็ผมก็เลยไปเก็บงานให้มันเป็น เอส อี ให้มันแบบ ให้มันดูแบบดูสวยๆเลยดีกว่านะครับ อืม เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียง แบตเตอรี่เต็มนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อน สายอาจจะหลุดอาจจะหลวมนะครับเดี๋ยวขอเช็คอีกรอบนึง แต่ว่าตอนที่ ออกจากร้านนี่ระบบไฟใช้งานได้น่าจะหลวมเพราะว่า ตรงในส่วนของด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวไปดูไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับ เครื่องก็ ขายอยู่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เค อาร์ คันนี้เอกสารครบภาษีปี หกสาม นะครับ เป็นแต่งเป็น เอส อี ปี เก้าเจ็ด นะครับ ชุดสีสวยเลยนะครับ แล้วก็ยาง ไอ อาร์ ซี หน้าหลัง นะครับ ถ้าหากท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสรีวิวในช่วงกลางวันให้ดูแล้วนะครับ สนใจคันไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะชอบคันไหน เค อาร์ ปีรถปี สี่หนึ่ง นะครับ แต่งเป็น เอส อี เก้าเจ็ด นะครับ สวยๆเลย ส่วนคันนี้ก็เป็น เค อาร์ ใบพัดนะครับ จะบอกว่า เอส เอส อี ก็ไม่ได้ เดี๋ยวผิดรุ่นนะครับ เป็นเครื่องใบพัดนะครับ รถปี สามหก นะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ Serpico รถ ปี สามเจ็ด แต่บิวใหม่นะครับ เป็น เอส อี ปี เก้าแปด นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ พิกัดอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ แปดสิบห้า ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเขตบางแค กทม สนใจคันไหนทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับรถทั้งสามคันนี้ชอบคันไหนทักคันนั้นเข้ามา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ